สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ดวงโชคลาภ 16 ธันวาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออยาตีผลาแคปซูลของขาวละออสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆตรีคือ3ผลาคือผลสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมนะยาอายุวัฒนะสูตรโบราณเลยทีเดียวนะครับ ช่องทางการขายครับขาวละออช็อปขาวละออลาซมอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออ add ไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออนะแม่ตารางมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยดูเรามาดูดวงกันก่อนชาวลัคนาราศีมิถุนดาวประจำตัวคือดาวพระพุธ ดาวพุธเป็นไงอยู่ราศีธนูคู่กับดาวศุกร์สวยงามนะ ดาวศุกร์คือดาวประจำวันเพราะว่าวันที่16ธันวาคมเป็นวันศุกร์บริวารอายุเดชสีอังคารเป็นสี พุธเป็นมูลละนะอังคารนั้นก็เป็นราชาโชค นะพระจันทร์ก็เป็นราชาโชค ดูดีพระจันทร์เล็งดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสเป็นเกษตรสวยงามเห็นไหม ดูใช้ได้เลยทีเดียวแล้วมฤตยูคราวที่แล้วเห็นไหมย้ายวันที่1ธันวาเข้าเรือนลาภะมิถุน <laughs> เป็นไง นะศูนย์นี่ให้มาแรงด้วยคราวที่แล้วคราวนี้ก็ยังมาอยู่นะ มฤตยูนะครับอ่ะ อีกดวงหนึ่งที่เด่นครับดาวพระอาทิตย์ นะดาวพระอาทิตย์ดูดีเลยทีเดียวแหละ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายวันนั้นนะครับ16ธันวาย้ายตอน3ทุ่มเห็นไหม คาบเส้นเลยกำลังจะ คาบเกี่ยวเข้าไปสู่ ภพปัตตนิบ้านของดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสเป็นเกษตร และเขากำลังจะเข้าหาดาวพุธดาวศุกร์นะดาวพวกนี้เขาก็ไม่ทิ้งกันสามสหาย ไปเขาก็จะไปด้วยกันนะไปในทิศทางใกล้ๆกันไล่กันไม่เกิน3ราศีครับ ทิ้งห่างกันไม่เกินนะอาทิตย์กับพุธเนี่ยห่างกันไม่เกินหน้าหลัง2ราศีดาวศุกร์กับอาทิตย์ก็จะห่างกันไม่เกิน3ราศีนี่เขาจะไล่กันไปอย่างนี้ ถือว่าเป็นสามสหายมาด้วยกันไปด้วยกันและกำลังจะเข้าเรือนดีเรือนพฤหัสบดี ภพปัตตนินะแล้วก็ภพกัมมะและดาวพฤหัสก็ตั้งรับสวยครับ3ธันวาที่ผ่านมาดาวพฤหัสมน นะมนไปว่าหยุดนิ่งจากที่เขาเดินถอยหลังมาตลอดเนี่ยนะตอนนี้หยุดแล้วตั้งหลักแล้วดาวพฤหัสก็เรียกว่าตั้งหลัก เขาจะเดินหน้าวันที่18ธันวาโอ้โหทีนี้แหละ ชาวมิถุนนะการงานหรืออะไรเด่นๆดังๆเนี่ยดูดีเลยทีเดียวแหละครับนะก็ เอามาตั้งแต่วันที่16เลยนะโชคไม่ต้องรอวันที่18ไม่ต้องรอให้พฤหัสเดินหน้านะ คือดาวพฤหัสตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในสถานะที่ดี1เป็นเกษตร นะ2เป็นดาวเจ้าเรือนดี นะ3เนี่ยมนนี่ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับเพราะหยุดพักแล้วนะมนและนิ่งตั้งหลักตั้งสติ เตรียมเดินหน้าวันที่18ฉะนั้นวันที่16ก็ถือว่าเริ่มที่จะกระตือรือร้นและดาวพฤหัส สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนทีนี้มาดูตารางครับ เห็นไหมพูดถึงดาวพฤหัส พฤหัสดูดีแล้วก็เป็นมนตรีทางทักษะด้วย ดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์ก็ดูสวยงาม นะดาวพระจันทร์ก็ดูสวยงามนะอยู่ในภพที่4ของดวงชะตาตั้งฉากกับลัคนาท่าน ดาวอังคารดาวสีประจำวันถึงแม้จะอยู่ภพวินาศแต่เขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็มีโอกาส นะครับ5 2 3เนี่ยอันนี้ชัดเจนนะครับ ตัวเลขมงคลในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะ ลงตัวนะ ดูเยอะก็จริงนะแต่มันกลับไปกลับมาแค่นั้นเองนะ51 15 52 25 53 35 57 75นี่เองแค่นี้เองนะ สวยงามนะสวยงามก็เรียกว่าสามารถจัดชุดได้นะออกกำลังกายจะใส่เสื้อใส่กางเกงได้หมดนะดูดีนะครับ3ตัวก็อย่างที่เห็นประมาณนี้ เลขสวยเนี่ย614 146 641นะพระศุกร์พระพุธพระอาทิตย์ นะเรียงตัว ก็เรียกว่าอยู่ในระยะที่ก็เรียกว่ามีระยะที่เอื้อมถึงกันสวยงาม นะครับ1416 146 614เนี่ยได้เลยแล้วแต่ท่านสะดวก ถือว่าสวยในดวงเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยว3 ทุ่มเขาจะขยับเข้าภพดีแล้ว นะเขาเรียกว่ากระตือรือร้นมีอาการแล้วนะครับดาวที่ขยับดาวที่ย้ายในวันนั้นเนี่ยประมาทไม่ได้ เห็นไหมนึตยูใช่ไหมครั้งที่แล้วก็ ตัดหน้ามาอย่างแรง <laughs> มาแรงอย่างสวยงามมาทั้งฟ้าทั้งดินเห็นไหม เพราะว่ามาแรงเพราะเขาย้ายวันนั้นไงเขาย้ายตอน 3:11 น.เห็นไหมครั้งนี้ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่แล้วแต่ อยู่ในเรือนลาภะของท่านก็ยังจัดให้ได้อยู่สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน พระจันทร์ดูดีครับเป็นราชาโชค นะพระเกศก็ยังมีอิทธิพลอยู่ เพราะว่าพระเกศโยกกับพระจันทร์02 05 08 05กับ08ถ้าท่านรู้สึกว่าแหมมันไม่น่าจะซ้ำก็ ตัดทิ้งไปได้นะแต่09 29นะ029เนี่ยยังมีโอกาสอยู่ครับนะยังมีโอกาสอยู่แล้วก็064นะ064เพราะว่าเขาตรีโกณธาตุไฟเหมือนกัน และธาตุไฟก็เป็นเรือนลาภะของท่านเป็นเรือนปัตตนิของท่าน เป็นเรือนชื่อเสียงของท่านคือพวกดาวคือราศีธาตุลมกับราศีธาตุไฟเนี่ยมันจะส่งเสริมมันอยู่ในมุมที่ส่งเสริมกัน นะครับฉะนั้นถือว่าดูดีอ่ะวันดีครับ นะวันตัดเสาร์อาทิตย์ทิ้งง่ายๆเลยนะเสาร์อาทิตย์ก็นั่งดูคลิปทำกิจกรรมไปนะวันที่เรียกว่าเสี่ยงโชค ซื้อ นะจับจ่ายใช้สอย ลงทุน จันทร์ถึงศุกร์เลยครับดูดีหมดเลยนะ สีเสื้อ ขาวชมพูเขียวส้มนี่ชมพูเด่นสุด นะครับเพราะเป็นดาวสีประจำวัน นะทีนี้ก็ต้องมีข้อแม้อีกแล้วข้อแม้เยอะ พยายามตัดนะพยายามตัดให้มันแบบลงตัวเหมือนตัดสูทอ่ะมันต้องเข้ากับชุดเข้ากับคน สีขาวเนี่ย คนเกิดวันอังคารเลี่ยงสีขาว นะครับ เลี่ยงนะไม่ใช่วันอังคารใส่ขาวนะวันอังคารเลี่ยงสีขาวครับวันพุธเลี่ยงสีชมพู วันเสาร์เลี่ยงสีเขียว สีส้มใส่ได้หมด ทุกวัน เขาเรียกว่าเป็นสีกลางนะ เด่นสุดก็คือชมพูก็คนเกิดวันพุธนั่นแหละที่ว่าต้องเลี่ยง นะครับคนเกิดวันอื่นใส่สีชมพูได้หมด คนเกิดวันพุธก็ไปใส่สีประจำวันได้สีเขียวหรือสีส้มได้หรือสีขาวก็ดูดี นะครับใช้ได้เลยสีฟ้าก็อีกสีนึงนะคนเกิดวันพุธใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วมันเป็นวันศุกร์ด้วยพอไหว อ่ะ ทำบุญตักบาตรก็ให้มันเกี่ยวพันกับเลข8นะเพราะว่าเลข8เป็นกำลังวันของดาวอังคารซึ่งเป็น ดาวสีประจำวันถือว่าใช้ได้นะ ขอแคปหน้าจอไว้ถ้าใครที่ดูไม่ทันนะครับจำไม่ได้แคปไว้ ทีนี้เราจะไปกันที่ รายละเอียดและองศาดาวทั้งหลายชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเวลาประสงค์ก็คือ 16 นาฬิกาเนี่ย ลัคนาเวลาประสงค์ตอน 4 โมงเย็นอยู่ที่ ภพลาภะครับ ภพลาภะจริงๆไม่อยากให้ตัด 08 เลยนะ อาจจะมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะเพราะเขาอยู่ในเรือนลาภะของท่าน แถมอยู่ฤกษ์ดีด้วย นะลัคนานี่ก็อยู่มหัทโนฤกษ์ราหูก็ยังอยู่มหัทโนฤกษ์เนี่ยดูยังดูดีอยู่นะครับอยู่ที่ท่านพิจารณา นะครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่เสียหายต่อดวงชะตา นะครับดูดีเลยแหละ นะเนี่ย มีโอกาสเพราะว่าลัคนาเวลา 4 โมงเย็นก็อยู่ที่ภพลาภะของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะครับ นะ64ก็ยังดูดีอยู่นะได้ดวงชะตานะ คือช่วงเนี้ย ตัวเลขจะไม่หนีกันเยอะจะไม่หนีแบบเขาเรียกว่างวดนี้ออกอันนี้อีกงวดหนึ่งไปไกลไม่จะวนกลับมาวนไปวนมาอยู่แถบนี้นะครับ64เนี่ยออกไปแล้วก็จริง แต่ก็ยังดูสวยในดวงชะตาเห็นไหม ยังอยู่เนี่ย641ยังเป็นเลขสวยอยู่นะครับ อ่ะลองพิจารณาดูแล้วก็พระจันทร์เดินหน้าดีครับพระจันทร์อยู่ในภพที่ดีของดวงชะตาก็ถือว่าเสี่ยงโชคได้ แถมพระจันทร์ก็ยังเล็งไปที่ดาวพฤหัสคู่ธาตุดิน ใช้ได้เลยทีเดียวนะก็พิจารณา ได้ครับสำหรับชุดนี้ นะครับเอาเป็นว่าดูดวงมิถุนแล้วก็ งวดนี้ลุยได้เสี่ยงโชคได้นะครับแล้วก็ ชอบเลขไหนก็จัดสรรไปเลขนั้นพระจันทร์โจโลเลิกเนี่ยมันต้องแบบพลิกแพลงหน่อยนะ <laughs> มันต่างจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วพระจันทร์เพชฌฆาตเลิกต้องมุ่งมั่นต้องเด็ดขาดแต่คราวนี้ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดพลิกแพลงเอาเลขที่แบบมัน แปลกๆนะเอาเลขที่มันแปลกๆเอาเลขที่มันแบบเราอาจจะแบบรู้สึกชอบนะแต่มันจะออกเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโจโลมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ต้องแบบพลิกแพลงพลิกไปพลิกมาดูแบบให้ดีนะให้รอบด้านก็จะสามารถมีโชคลาภได้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนซึ่งดูแล้วก็ดวงชะตาก็แหม จัดอยู่ในระดับต้นๆของงวดวันที่16ธันวาเลยนะ เนี่ยผมให้คะแนนดีเพราะว่า ลัคนาเวลาประสงค์มันอยู่ที่ภพลาภะแล้วก็เลิกดีด้วยมหัทธโนเลิกนวางปุเอกซะด้วย นวางที่ดีที่สุดแล้วมหัทธโนเลิกเนี่ย แปลแบบ ง่ายๆนะเลิกเศรษฐีนี่ <laughs> เลิกคนรวยนี่ชาวลัคนาราศีมิถุนก็ถือว่าสวยงามนะครับใช้ได้นะเสี่ยงโชคได้ดูดีเลยทีเดียวแหละครับเอาละแต่ก็ฝาก เขาเรียกว่าเลขเกี่ยวกับบ้านรถบรรพบุรุษเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะพระจันทร์อยู่ในภพอะไรภพพันธุ แถมดาวเสาร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะ อยู่ภูมิปาโลเลิกเลขบ้าน นะเลขบ้านเลขบรรพบุรุษเลขเก่าๆเลขรถเลขบ้านเก่าๆตอนเด็กๆอะไรพวกนี้ย้อนเวลากลับไปทั้งนิดนึงว่าเราเคยเลขที่เคยตามบ่อยๆแล้วมันไม่ค่อยมาครั้งนี้มันอาจจะมาได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนดวงดีครับก็ขอให้16ธันวาเป็นวันของชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยนะครับก็งวดสุดท้ายแล้วนะของปีนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยๆได้รางวัลใหญ่ๆทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ